สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววัชิมาโพย้อยเลขที่ 33
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชราเพชรศรีเลขที่ 30
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศินวลคองชิดค่ะ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/3เลขที่ 31 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิตินันท์ดวงจันทร์แก้วเลขที่ 9 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิชวัฒน์มากสุวรรณเลขที่ 11 ครับ
ดิฉันนางสาวทิชาคนข้องเลขที่ 34 กำลังศึกษามัธยมศึกษาปีที่4/3โรงเรียนรัศดานุประดิษฐานุสรณ์หัวข้อในการศึกษาค้นคว้าลิปมันจากว่านหางจระเข้วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง โดยมีครูที่ปรึกษานางสาวจินนิปา นาคเสรีค่ะ ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันเครื่องสำอางเกิดขึ้นจากธรรมชาติ ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากต่อเนื่อง เนื่องจากผู้บริโภคทั่วโลกให้ความสำคัญกับส่วนผสมและความปลอดภัย ในผลิตภัณฑ์ความงามที่พวกเขาซื้อมากขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาริมฝีปาก แต่เนื่องจากขาดการบำรุงริมฝีปาก คณะผู้จัดทำคิดว่าผู้คนให้ความสนใจในการดูแลตนเองมากขึ้น ซึ่งริมฝีปากเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ที่ผู้คนมักจะมองข้ามในการดูแล คนที่มีริมฝีปากอาจส่งผลให้เกิดการอักเสบของริมฝีปากเป็นรุ่นแรก อาจจะเกิดโรคผิวหนังที่เรียกว่าโรคปากนกกระจอก จากการศึกษาค้นคว้าพบว่าว่านหางจระเข้เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณให้ความชุ่มชื้นแก่ริมฝีปาก และลดการอักเสบแก่ริมฝีปากได้ ใช้ในการบำรุงริมฝีปาก วัตถุประสงค์ในการศึกษาค้นคว้า 1. เพื่อศึกษาวิธีการผลิตลิปมันว่านหางจระเข้ 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มทดลองที่มีต่อการทำลิปว่านหางจระเข้
วิธีการศึกษาผังงาน 1. เริ่มต้น 2. ระบุประเด็นปัญหา 3. ตั้งคำถามและสมมติฐาน 4. ศึกษาข้อมูลและแนวคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับลิปมันจากว่านหางจระเข้ 5. วางแผนการดำเนินงานและนำเสนอโครงร่าง 6. ออกแบบชิ้นงานและเครื่องมือในการศึกษาค้นคว้า 7. จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ 8. จัดทำลิปมันจากว่านหางจระเข้ 9. ทดลองใช้และประเมินผลการทาลิปมันจากว่านหางจระเข้ ถ้าไม่พึงพอใจ ออกแบบชิ้นงานและเครื่องมือในการศึกษาค้นคว้า 10. รายงานผลการศึกษาค้นคว้า 11. นำเสนอผลการศึกษาค้นคว้า 12. สิ้นสุด
วัสดุอุปกรณ์ หม้อ ช้อน ที่ตวง ตลับใส่ลิป ส่วนประกอบ ว่านหางจระเข้ 1 ใบ น้ำมันพืช 30 กรัม น้ำมันมะกอก 30 กรัม ขี้ผึ้ง 30 กรัม
นำว่านหางจระเข้และปอกเปลือกสีเขียวออกให้หมด 2. นำมาล้างน้ำไม่ให้เหลือเมือก 3. นำว่านหางที่ปอกเปลือกและล้างแล้วมาใส่ในภาชนะ 4. นำขี้ผึ้งไปละลายและมากรองให้ได้ 30 กรัม และนำน้ำมันมะกอก น้ำมันพืชให้ได้ 30 กรัม 5. และนำลงหม้อตั้งไฟ จากนั้นคนให้เข้ากันและปิดไฟ 6. ใส่ไปในตลับและรอจนเป็นก้อนแล้วปิดฝา 7. ติดโลโก้และวันที่ผลิต
ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง เรื่องลิปมันว่านหางจระเข้ทำการศึกษาโดยทำลิปมันจากว่านหางจระเข้แล้วนำไปให้กลุ่มตัวอย่างทดลองใช้ลิปมันว่านหางจระเข้แล้วจึงตอบแบบสอบถามความพึงพอใจชนิด 5 ระดับจำนวน 7 ข้อคำถาม ซึ่งกลุ่มเป้าหมายคือประชากรในโรงเรียนรัษฎานุประดิษฐ์อนุสรณ์เพศหญิงจำนวน 7 คน จากนั้นหาค่าเฉลี่ยความพึงพอใจ จากการศึกษาค้นคว้าพบว่าค่าเฉลี่ยความพึงพอใจรวมเฉลี่ยเท่ากับ 4.31 อยู่ในระดับความพึงพอใจมาก ประเด็นที่มีค่าความพึงพอใจสูงสุดคือ ความเหมาะสมของบรรจุภัณฑ์อยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด 4.86 รองลงมาคือประสิทธิภาพในการใช้บำรุงอยู่ในระดับพึงพอใจมาก 4.43 และมีฉลากที่ชัดเจน 4.29 ตามลำดับ ส่วนประเด็นที่มีค่าพึงพอใจเฉลี่ยน้อยที่สุดคือระยะเวลาในการเห็นผลอยู่ใน 3.71 ครับ ขอบคุณครับ
ผู้ตอบแบบสอบถามเป็นเพศหญิง100% มีอายุต่ำกว่า 18 ปี85%ค่าเฉลี่ยความพึงพอใจเฉลี่ยเท่ากับ 4.29 อยู่ในระดับความพึงพอใจมาก ประเด็นที่มีค่าความพึงพอใจสูงสุดคือความเหมาะสมของบรรจุภัณฑ์อยู่ในระดับความพึงพอใจมาก 4.86 รองลงมาคือประสิทธิภาพใน การใช้บำรุงอยู่ในระดับความพึงพอใจมาก 4.43 มีฉลากที่ชัดเจนและตรงตามความต้องการของผู้ทดลองใช้ ระดับพึงพอใจมากตามลำดับ ส่วนประเด็นที่มีค่าความพึงพอใจเฉลี่ยน้อยที่สุดคือ ระยะในการเห็นผลอยู่ในระดับความพึงพอใจมาก 3.71 และเพิ่มความชุ่มชื้นให้ริมฝีปากอยู่ในระดับพึงพอใจมาก 4.14 ตามลำดับ ซึ่งสนับสนุนสมมติฐานการศึกษาที่ว่าความพึงพอใจของกลุ่มทดลองที่มีต่อการใช้ลิปมันจากว่านหางจระเข้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่าระดับพึงพอใจมาก
คำอภิปรายผลการทดลองใช้ จากการศึกษาค้นคว้าเรื่องลิปมันจากว่านหางจระเข้ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิธีการทำลิปมันจากว่านหางจระเข้ และศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มการทดลองใช้ที่มีต่อการใช้ลิปมันว่านหางจระเข้ ซึ่งเป็นผู้ที่ศึกษาในโรงเรียนรัษฎานุประดิษฐ์อนุสรณ์ เพศหญิงและคละอายุจำนวน 7 คน พบว่าผู้ทดลองใช้มีความพึงพอใจเฉลี่ยอยู่ในระดับพึงพอใจมาก 4.29 ประเด็นที่ผู้ทดลองใช้มีความพึงพอใจมากที่สุดคือ ความเหมาะสมของบรรจุภัณฑ์ รองลงมาคือเนื้อของลิปและประสิทธิภาพในการใช้บำรุง มีฉลากที่ชัดเจนและตรงตามความต้องการของผู้ทดลองใช้ตามลำดับ ส่วนประเด็นที่มีความพึงพอใจน้อยที่สุดคือ ระยะเวลาในการเห็นผล และเพิ่มความชุ่มชื้นให้ริมฝีปาก อาจมีสาเหตุมาจากลิปมันจากว่านหางจระเข้มีส่วนผสมของสารที่ให้ความชุ่มชื้นที่น้อย ทำให้เห็นผลไม่ชัดเจน สอดคล้องกับการศึกษาของสุวนันท์ ยิ้มย่อง และคณะ พ.ศ. 2561 ที่ได้ทำการศึกษาเรื่องลิปบาล์มแก้วมังกร เพื่อการศึกษาเกี่ยวการทำลิปบาล์มจากเปลือกแก้วมังกร และเพื่อศึกษาความพึงพอใจในประสิทธิภาพของลิปบาล์มแก้วมังกร ผลการศึกษาพบว่ามีความพึงพอใจต่อการใช้ลิปบาล์มแก้วมังกร โดยภาพรวมมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด
ข้อเสนอแนะ ลิปมันมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ บุคคลที่แพ้ว่านหางจระเข้ไม่ควรใช้การทำลิปมัน อาจเพิ่มสารบำรุงริมฝีปาก เช่น สารเพิ่มความกระจ่างใสหรือเพิ่มสีของลิป